ช่างเชียรจากเย็บผ้าบางแคนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม เพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าเวลาเริ่มต้นนะครับ ด้ายมันเป็นกระจุกนะครับ ด้ายมันเป็นกระจุกด้ายมันลงไปกองข้างล่างนะครับ แก้ไขยังไงนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เวลาเราเย็บจบนะครับเวลาเราเย็บจบ นะครับให้หมุน คันกระตุกตัวนี้นะครับคันกระตุกตัวนี้ คันกระตุกตัวนี้ขึ้นสูงสุดนะครับแล้วเราก็เอางานออก ปึ๊บ เราก็ตัดด้ายล่างให้มันสั้นนะครับ ด้ายล่างตัดให้มันสั้น ครับตัดให้สั้นๆเลยนะครับ ให้สั้นๆให้มันโผล่แป้นขึ้นมานิดนึงส่วนด้ายบนไม่ต้องตัดยาวมากนะครับ ด้ายบนก็ตัดประมาณนี้ นะครับตัดประมาณนี้ แล้วก็เอาไปใต้ตีนผีนะครับ แล้วก็ เย็บดูครับ เรามาดูนะครับด้ายบนมันก็จะ โดนตีนผีทับมันก็จะเหลือส้นอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนด้ายล่างนะครับข้างล่างจะไม่มีกระจุกครับ ด้ายล่างจะไม่มีกระจุกนะครับจะเหลือแค่ตอนิดเดียว เพราะว่าเราตัดข้างล่างมันสั้นนะครับมันจะเหลือตออย่างนิดเดียวครับมันจะไม่เป็นกระจุกนะครับ ถ้ามันจะไม่เป็นกระจุกแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีส้นด้ายนะครับไม่เป็นกระจุกมันก็จะเรียบสวยนะครับ ส่วนข้างบนก็จะ นะครับเหลือส้น เพราะว่าเราเอาไว้ใต้ตีนผีนะครับ นี่ครับ หมุนคันกระตุกขึ้นสูงสุดนะครับ ตัวนี้ หมุนคันกระตุกตัวนี้ครับตัวกระตุกด้ายนะครับ ขึ้นสูงสุด แล้วก็เอางานออกนะครับ ดึงงานออก ด้ายบน ไม่ต้องตัดยาวมากครับตัดแค่นี้พอ ครับตัดแค่นี้พอ เท่ากับเสมอแป้นนะครับ ส่วนด้ายล่างก็ตัดสั้นครับ ตัวด้ายล่างนะครับ ตัดให้มันสั้นๆนะครับ นี่ครับด้ายล่างตัดให้มันเหลือสั้นๆก็พอนะไม่ต้องตัดเหลือยาวนะครับ ไม่ต้องตัดลากยาวส่วนด้ายบนก็ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่ต้องยาวมากครับด้ายบน ประมาณนี้ หรือว่าประมาณแป้นสุดแป้นนี้ก็ได้ครับ เวลาเราเย็บครั้งต่อไปมันจะได้ไม่เป็นกระจุกนะครับ แล้วก็ไว้ใต้ตีนผีนะครับ เอาด้ายบนนี้ด้ายเข็มเนี่ยเอาไว้ใต้ตีนผี เห็นไหมครับด้ายบนก็จะอยู่ข้างบน ส่วนด้ายล่างเห็นไหมครับไม่มีครับ ด้ายล่างจะไม่มีนะครับไม่มีเป็นกระจุกนะครับ มันจะเหลืออยู่ นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เป็นกระจุกครับ ดูชัดๆนะ ไม่เป็นกระจุกนะครับตัวนี้ โอเคครับ ลองไปทำตามดูครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับลองเอาไปทำดูนะครับไปทำตามดู โอเคครับใครมีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ ใต้ โพสต์ได้เลยครับใต้วิดีโอได้เลยเดี๋ยวผมมา ทำคลิปตอบให้ทีละคนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาลงให้ดูอีกทีครับ สวัสดีครับ